สบายดีพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจืนสาวลาว21เช่นเคยเนาะพี่น้อง มาอีกแล้วกับกล่องของฝากจากพ่อจังหวัดชลบุรีเนาะพี่น้อง อันนี้เป็นหอบที่2แล้วเนาะ หอบนี้มากล่องเดียวเด้อพี่น้องก็มาลุ้นนำกันคือเก่าเนาะว่าสิมีหยังแหน่เพราะว่าเฮาก็บ่ได้ฮู้ล่วงหน้าเนาะว่าเพิ่นซื้อเพียงมาฝากแหน่เนาะพี่น้อง เฮาก็สิบ่เว้าหลายยายห่างเฮาก็สิมาลงมือแกะกันเลยเนาะพี่น้อง
ขนมป้าป้าคือมีหมดบาน
หมดคืน พี่น้องเปิดออกมากะแม่นขนมนะ ขนมเร แผ่นยักษ์รสหมึกย่าง เคยกินอยู่บ่ กินบ่ได้
ซีมบ่
โอ้ยพี่น้องมีแต่ขนมทั้งนั้นเลย อันนี้ก็เป็นขนมอีกเนาะพี่น้อง ปาร์ตี้ เติมความหวานให้ชีวิตว่าซั่น
นาง
พี่น้อง เบิ่ง ลองแกะเบิ่งก่อน
ซีมมาเลย เขาก็แล้ว
พี่น้องแผ่นก็สิเป็นแบบนี้ มันแซ่บอยู่
แต่นะ แต่ว่าหมดนั่นละ
ใหญ่อะมันอยู่ในกล่องใหญ่ซื้อมาเท่าไหร่เขาขนม พี่น้องแซ่บ
แซ่บเนาะ
ป้าพี่น้องอากาศร้อนแฮงเลย
ฮ้อนมันได้โตอยู่คนน่ะ
ถ้ากะบ่าสองมื้อนี้พี่น้องบ่ได้ตกอ่ะเนาะ ถ้ากะมีแดดแน่เอาพี่น้องนี่เอามาแกะถุงอันนี้ก่อนเนาะ ถุงอะไรเอ่ย แม่คันได้ถุงผ้าอีกแล้ว
แม่คันมียาดมพร้อมเพิ่นเห็นดมยาได้เลย อ่านเป็นอยู่บ่ตัวไทย
บทขอขมากรรม คันสิแม่นพี่น้อง คันอ่านผิดก็ขอโทษขออภัยเนาะ คล้ายๆปึ้มธรรมะนี่แหละพี่น้อง อ่านทางหน้าเพิ่นว่า บทขอขมากรรมเนาะพี่น้อง เพิ่นส่งมาให้อ่านเนาะ โอ้ แล้วก็มีค่าเครื่องพร้อมพี่น้อง ค่าเครื่อง 400 บาทเนาะพี่น้อง อันนี้คืออะไร อ๋อสาหร่าย
อืม
พี่น้อง
ยามันแตกเนาะ
สาหร่ายเป็นแท่งเลยอุ้ยของโปรดเลย แนวมักพี่น้อง แต่บ่มักสาหร่ายรสเผ็ดเนาะ
มันบ่เผ็ดติ
มักธรรมดาพี่น้องบ่เผ็ดอันนี้
บ่ อืม
เป็นแท่งเลย กรอบๆบายแห้งบ่ได้เดี๋ยวสีแตกฮะ
แตกนั่นแหละ
อุ้ย สาหร่ายเบิดเลยนี่นะ อันนี้ก็สาหร่าย ได้ไหมสาหร่ายใส่ถุงนี่
มันตรงไหนเนาะ
เออ สาหร่ายเบิดเลยในถุงนี่พี่น้อง อันนี้ก็ขนมเนาะ มีแต่ขนมพี่น้อง ก๋วยเตี๋ยวเรือเส้นหมี่ เส้นบะหมี่ อันนี้เป็น อ่านบ่ออกพี่น้อง แต่ว่าเคยกินอยู่ ส่วนหลายสิมีแต่ขนมเล่พี่น้อง
คือหมด
อันนี้ก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือเส้นหมี่ อุ้ย เรียกแนวใส่บาตรไหม
แปะเบิดแล้วนะ
ขนม แซ่บได้พี่น้องนี่นะมาก
พอดีมื้ออื่นเอาไปใส่บาตร
แม่คั้นเพิ่นมักไปลัดใส่บาตรยามตอนเช้านะพี่น้อง
ตลาดยามผามาบิณฑบาต
อ่อนนุ่มหอม แซ่บมากค่ะ กินหลายบ่ได้แคบ เพราะหอมเนาะ
ตัวนี้แซ่บไปแบบนึงอีกเด้อนะ
อันนี้ก็ขนมเละอีกพี่น้อง ข้าวโพด ข้าวโพด ขนมถั่วลันเตาอบกรอบ ขนมถั่วพี่น้อง แล้วก็มี โลตัสขาไก่ ขนมขาไก่ ทรงเครื่อง มีแต่ขนมพี่น้อง นี่น้ำปลาร้าเข้ามาอีกแล้ว ตาแม่บุญหล้ำเจ้าเก่าแซ่บแซ่บพี่น้อง เฮ็ดกินไปแล้วเนาะ มีฟ้าแดงกับฟ้าเหลืองพี่น้องเดี๋ยวเราสิลองไปเฮ็ดแนวกินเบิ่งเนาะว่าฟ้าสีหยังสิไปกว่ากันเนาะพี่น้อง2 ขวด อุ้ยอันนี้เขาจะเอิ้นว่าหยังแม่
อันนั้นหมัก
หม่ำ กุนเชียงหมู
อืม เออมันคือกันเลยเนาะ
เอิ้นบ่คือกัน
เฮาบ้านเฮาห้องอัว อัวขอ
บ่มีขอได้นี่
เออมา
กุนเชียงหมูพี่น้องบ่เคยกินจักเทื่อ หรือว่าเป็นแบบเดียวกับที่ในห้างเขาเจ้าเฮ็ดขายน่ะบ่
อืมเรื่อง
อุ้ยถุงขาดบ่นี่แม่นอีหลี
ขอเอา
ถุงขาด อันนี้ก็เป็นขนมพี่น้อง เบิ่งเดี๋ยวขอซีมก่อน บ่ซีมดีกว่าเดี๋ยวแค้น เดี๋ยวแค้น
เบิ่งสิสิแม่นบ่
นี่ปลาแห้ง
อืม
อาหารแห้งพี่น้อง ได้ปลาแห้งมาปิ้งแล้วบัดนี้นะ เขาจะเอาปลาหยังเฮ็ดนะแม่ ปลาหยังสิเฮ็ดแห้งได้บ่
ปลาวาน ปลาวานบ่ลูกปลาขนมปลาวานหรือปลาคอบ่ลูกปลาหยัง
ปลาคอปลาซ้อน
ปลาคอบ้านเฮาห้องปลาซ้อน
มีหยังกะปิ
น้ำคือ คือบ่
กะปิ แม่นบ่แหละ บ่มีกิน บ่มีกินพี่น้อง
อืมแหละจังเบิ่ง
ก๋วยเตี๋ยวเรือเส้นมะหมี่อีกแล้ว อันนี้คืออะไร
แซ่บแซ่บ มึก
ฮะ
สุกแล้วที่หน้าสีมันดู
บ่แม่น พี่น้องเพิ่นเอิ้นว่ามันหยังนี่นะ เนี่ย
เอาจังไหนเอ่ย
มันเป็นแบบนี้พี่น้องแล้วมันบ่มีตัวหนังสือก็เลยบ่จักบ่อนอ่านนะพี่น้องไปฮู้ก็คอมเมนต์บอกหน่อยเนาะ เฮาก็ไม่รู้ว่าเอิ้นว่าหยัง
มันสุกแล้วได้นางอันนี้สีมันดู
<laughs> เด้ปลาหมึกอยู่พี่ นี่ อุ้ยตัวใหญ่ๆน่ะ ของโปรดแม่ยายคัน มากแท้ๆพี่น้องไปในแคมป์คลองเนาะเขาจะเฮ็ดขายไม้20,000เนาะก็ไม้20,000ก็40 บาทนี่แหละพี่น้องมี4โตเนาะ
กินกับข้าวแล้วเลยแม่ยายคันน่ะพี่น้องเอ้ย
อุ้ยของโปรดแม่ยายคันเลยอุ้ย 2ถุงเนี่ย
สองโตเลย อืม
มีสอง
ท้องน้อยท้องใหญ่
ขนาดมีตัวน้อยแล้วก็ตัวใหญ่พี่น้อง แต่ว่าบ่สู้ตัวนี้ดอก <laughs> แม่ยายคันเพิ่นว่ากินตัวใหญ่ๆพี่น้องปิ้งสิกรอบๆจักหน่อยนะ ได้ของโปรดแล้วพี่น้อง2ถุงเลย เราต้องได้ฉีกถุงอีกแล้ว รุ่น อ๋อ ปลาทู
เออทงนี่ของข่อย <laughs> เออเดี๋ยวกันใจยาดม
นี่พี่น้อง
ยาดีกระเพาะบ่จังนางอันนี้
ปลาทูเพียงนะแม่
โอ้ ปลาทูเพียงว่า
ปลาทูอะไรเอ่ย
นางยาดีกระเพาะแล้วอันนี้ เต็มเต็มเนี่ยเพิ่นใช้คนละทงหาทง
ลดกรด จุกเสียบ แสบร้อนกลางอกเนื่องจากกรดไหลย้อนแม่นละยาดีกระเพาะ มีคาเครื่องอีกแล้วบ่
400อีกพี่น้อง
โอ้แล้วก็มียาดมพร้อมพี่น้อง
แม่ละว่านางยาดีกระเพาะนี่
แมนยาดมสมุนไพรพี่น้อง
แม่ยายซื้อประจำเลยพี่น้องเออเพิ่นเห็นดมประจำเพิ่นเลยผากมาให้
ตราโบแดง
อันเดียวบอกว่ามาซื้อ คนละ
จังว่าบ่ได้อ่านเบิ่ง พี่น้องเบิดวันนี้ ของที่เพิ่นผากมารอบนี้ก็สิมีประมาณนี้เนาะพี่น้อง
อารมณ์จ้า
ส่วนหลายก็สิเป็นข้าวนุ่มเนาะพี่น้อง ได้ทั้งของกินได้ทั้งของใส่กับของไปใส่บาตรพร้อมพี่น้อง
เออ อันนี้สิแม่นน้ำพริกอันนี้
น้ำพริกหรือข้าวปีนี่แหละ <laughs> สองอย่างนี่แหละพี่น้อง
สลายสีเมืองนะหัวหน้ามันสิเผ็ดบ่สีมันโดตัว
บ่เผ็ดดอกมั้ง
ถามบ่เผ็ดข่อยก็กินได้ ซีมก่อนพี่น้อง
แซ่บ
จะเนาะ
อยากหยาบๆจักหน่อย
บ่เคยกินสาหร่ายเด้อพี่น้องห้ากินสองเทื่อนี่เพิ่นผากมาให้ กินเผ็ดหน่อยหนึ่งเนาะ
จนน่ะกินอยู่พี่น้องถือกินในห้าง แต่ว่าบ่ค่อยกินเนาะ ก็อยู่นะ พี่น้องพากันเหือลางเหือไหลแล้วเนี่ยฮ้อนแห้ง
หอนแห้งๆได้พี่น้อง
ยืนให้ใส่เสื้อแขนยาวจ้ะ
ฝนน่ะย่านตกอีกอยู่นี่นะ น้ำฮะกับโบกฮะกับที่เอาได้จักหน่อย
เผ็ดแบบบ่เผ็ดก็ดีพี่น้องเอ้ย
เฮ้ยเนาะ แล้วน้องอ่ะ
ไม่ต้องห่วง รอบนี้ได้แต่ยาไม่ยาคันเด้อพี่น้อง จ่าจืนไปซื้อให้แล้วเนาะรอบก่อน
ขอบใจหลายๆเด้อสิซื้อยาดีกระเพาะมาให้
ไม่ให้เราเคยกินแบบนี้ได้เทื่อเนาะ
อืมมันบ่มีแหละแบบนี้นะ
เอาพี่น้องได้แต่ก็ขอขอบมุกขอบใจเพิ่นเนาะให้อยู่ดีมีแฮงคือเก่ามื้อนี้ก็วันที่1ให้ถือหวยรวยเลขเนาะพี่น้องคันซื้อกันเนาะคันบ่ซื้อก็ทานมื้อเช้าไล่ข้าวมื้อแลงเด้อพี่น้องสุขภาพอยู่ดีมีแฮงเนาะแข็งแรงโรคภัยไข้เจ็บก็อย่าได้มีเนาะพี่น้องความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีเนาะทั้งผู้อวยพรให้แล้วก็ผู้รับพรเด้อพี่น้องเพราะว่าเจ้าของนี่ก็บ่ค่อยอยู่ดีมีแฮงปานใดเนาะพี่น้องได้ก็ขอบมุกขอบใจเพิ่นหลายๆเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็สิบ่ยืดยาวเนาะพี่น้องก็สิมีประมาณนี้แหละเนาะมาแกะกล่องของฝากจากพ่อเพิ่นคือเก่าเนาะพี่น้อง เดี๋ยวเราก็สิขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะแล้วเดี๋ยวก็ไว้พบกันคลิปหน้าคือเก่าเนาะพี่น้องบ๊ายบาย